ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เปิดขึ้นทะเบียนเกษตรกร หกเจ็ด นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่รอรับสิทธิ์ช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะ ต้องไปขึ้นทะเบียนทุกๆปีนะครับ เพื่ออัปเดต แล้วเวลาที่รัฐบาลเขามีมาตรการอะไรเนี่ย เขาก็จะมาคุ้มครองในกรณีที่ว่าเกิดภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในพื้นที่การเกษตรของคุณผู้ชมเนาะ อ่ะ เรามาดูกัน สำหรับคนที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรปีที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ให้ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน โดยขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ เพื่อที่จะอยู่ในฐานข้อมูลในการรับเงินสนับสนุน หรือการช่วยเหลือเยียวยาจากทางรัฐบาลนั่นเองนะครับ ไปได้เว็บไซต์นี้เลยนะคุณผู้ชม อี ฟาร์เมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือใครที่เป็นเกษตรกรรายใหม่นะครับ ก็สามารถไปติดต่อได้นะครับ ที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูก หรือช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ที่เว็บไซต์เหมือนกันเลย อี ฟาร์เมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เมื่อผ่านการตรวจสอบข้อมูลจากเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ย เขาจะใช้เวลาประมาณ ห้า วันกว่า เกษตรกรก็จะสามารถขึ้นทะเบียน และติดตามผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้นะครับ อันนี้คือในกรณีที่ว่าเป็นเกษตรกรหน้าใหม่ ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนมาก่อน ก็ไปขึ้นทะเบียนได้ ส่วนหน้าเก่าหรือรายเก่าก็ไปอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันนะครับ แล้วเวลาที่มีภัยพิบัติหรือว่าพื้นที่เกษตรของคุณได้รับความเสียหายเนี่ย คุณก็จะอยู่ในฐานข้อมูลของทางรัฐบาลเพื่อที่จะช่วยเยียวยา แล้วก็โอนเงินหรือว่าช่วยเหลืออะไรต่างๆ เข้าบัญชีของคุณ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกร อย่าลืมไปขึ้นทะเบียนหรือไปปรับปรุงนะครับ ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วถ้าคุณไม่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐนะครับ อ่ะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกษตรกร คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้นะครับ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ